นี่แน่พวกเรา เหมือนคนดีไม่ได้อยู่ตรงนี้ขอพระเจ้าช่วยพวกเราเท่าที่ทำได้ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าตามพระคำของพระเจ้าดำเนินชีวิตก็ดี ทำงานก็ดีเพื่อนเจอที่เจอพระเจ้าอยู่ที่สวรรค์แล้วพวกเราน่า จะ ได้รับเชียร์จากพระเจ้าต่อไป ขอขอบพระคุณ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ถวายเพลงอุทิศถวายตัวบทที่ห้าร้อยหกสิบสอง ห้าร้อยหกสิบสอง ห้าร้อยหกสิบสอง อ่ะทำนองนี้ปรากฏเพลงแห่งชีวิตคริสเตียนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เนื้อเพลงนั้นเหมือนกัน อ่าเนื้อเพลงนั้นเหมือนกันแต่ทำนองนั้นไม่เหมือน ความรักของพระเยซู อ่ะข้อเดียวครับข้อเดียว พร้อมกัน ความรักของพระเยซู ทรงนำถึงความสำเร็จตาม ข้ารอดโดยพระโลหิตตาย เพราะทางอื่นช่วยไม่ได้ ความยุติธรรมความรักและความเมตตาของพระเจ้า เป็นความหวังความเร้าร้อนใจ ประทานแก่ข้าพเจ้า อาเมน ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นชีวิตของเราทั้งหลาย ความรักแห่งพระเจ้าและความสนิทสนมซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงดำรงอยู่กับผู้ที่ ตามพระคำของพระเจ้า ในการดำเนินชีวิตการทำงานในโลกนี้เพื่อ เจอพระเจ้าไม่ต้องอายต่อไป ตั้งแต่บัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจอาเมน ข้าคิดถึงพระวิหาร และแผ่นดินของพระองค์ รักคริสต์จากพระองค์ทุกเวลาที่ซื้อมาโดยพระโลหิต เพื่อคริสตจักรของพระองค์ อธิษฐานด้วยน้ำตา โป รนิบัติคริสตจักรของพระองค์ด้วยสุดชีวิตตลอดไป อาเมน ขอให้เราอธิษฐานขอพระคุณพระเจ้าสักครู่ พระองค์คุ้มครองชีวิตรับรื่น ลมหายใจสดชื่นทุกวัน ขอขอพระคุณที่ทรงเมตตาทรงรักษาโรคาหายพราน อาเมน นมัสการในเช้าวันนี้จบแค่นี้ครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเราเจอกันวันที่แปดวันอาทิตย์หน้า ขอบคุณครับ